ห็ดค่ะ
อันนี้เป็นเห็ดขอนนะครับ
เห็ดขอนค่ะ
เห็ดขอนขาวอ่อนๆ เลยครับ
ใส่ผักหวาน ใส่ไข่มดแดงจ้า มื้อนี้
มาเฮ็ดกันเลย
มาเฮ็ดกันเลยค่ะ หม้อเฮาก็เดือดแล้วจ้า
หม้อเดือดแล้วเด้อครับ
ใส่ข่าลงไปเลยค่ะ ก็ตำบักพริก
นี่ผมสิใส่ข่าอ่อนจักหน่อยครับ หอมๆ
แม่นจ้ะ ขาดบ่ได้ก็เกลือใส่จักหน่อยนะคะ ใส่เห็ดลงไปเลยจ้า แบบแกงดอกใหญ่ๆ ไปเลยเด้อค่ะ
อันนี้สิมีแต่ดอกใหญ่ๆ เด้อครับ เห็ดขอนหอมๆ ครับ
มันก็เก็บมา
หอมห่วยๆ มาแล้วพี่น้อง
จ้า หอมมาแล้วค่ะ แบบมาปรุงกันเลยจ้า ลูกโดดลงไปก่อนค่ะ
ใส่ลูกโดดพร้อม
น้ำปลาร้าแม่อุมาพรจ้า แซ่บๆ นัวๆ ค่ะ
สูตรฝาสีม่วงครับ จ้า อันนี้คือใส่แกงอ่อม ใส่แกงครับ
เอาผักหวานลงไปเลยค่ะ แบบผักหวานงามงามเด้อพี่น้องเบิ่ง เก็บมาแต่เฮือนแต่สวน
ผักหวานกำลังออกหลายครับ ค่ะ ช่วงนี้
เก็บมาแต่สวน
อยู่สวนแล้วครับ อันนี้ ผักหวานกำลังปง แกงแบบบ้านๆ นะพี่อุมื้อนี้ <laughs> หอมผักหวานมากแล้วครับ
จ้า เดี๋ยวพักให้มันเดือดจักหน่อยเด้อค่ะเด้อ จ้า หม้อกะเดือดแล้วจ้า บาดหม้อเดือดได้ที่แล้วค่ะ แล้วก็มาใส่ผักอีตู่ค่ะ ใส่ชะอม ใส่ผักขาหอมๆ จ้า เก็บมาแต่สวนได้ค่ะนี่
เออ
ใส่เข้าไปแบบนี้เลยค่ะ ยามนั้นก็
แกงใส่ผักหลายๆ เลยครับ สิได้แซ่บ
เบียร์นำเนี่ยค่ะ มันจังสิได้อีเล่ จังสิข้นๆ ไหมค่ะ แม่นค่ะ
สิได้เป็นอูรั่วเข้มข้น
ค่ะ แม่นค่ะ มันจังสิแซ่บ ใส่ลงไปเลยค่ะ หม้อเดือดแล้วค่ะ ค่ะ แล้วก็ใส่ไข่มดแดงเข้าไปเลยค่ะ
ไข่มดแดง มีแต่ไข่ตรงๆ นะครับ
แต่ไข่ตรงๆ เนี่ยค่ะ หอมห่วยๆ แล้วพ่อใหญ่
เอา ตักกันเลย ซิม ซิม ซิมซะก่อน ซิมก่อน ซิมก่อน ซิม ซิม เป็นจังได
แซ่บๆ ค่ะพี่น้อง
ตักกันเลยบาดนี้
ตักกันเลยค่ะ
โอ้ หอมไหมดีแล้ว
หอมค่ะ ค่ะ
อันนี้แกงเห็ดขอนเด้อครับ อันนี้แกงเห็ดขอนขาว ใส่ผักหวาน ใส่ผัก
ใส่ผักหวาน
ขา ใส่ไข่มดแดงนะครับ อันนี้ ไข่มดแดงมีแต่ไข่ตรงๆ มื้อนี้
แม่นค่ะ มี
แกงบ้านๆ แซ่บๆ ครับ แม่อุมาพร
ผักเด้อค่ะ
ครับ มื้อนี้แซ่บๆ พี่น้องฮะ บาดนี้ <laughs> เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง
เป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้อง
แกงเห็ดขอน ใส่ผักหวาน ใส่ไข่มดแดง
ใส่ไข่มดแดงค่ะ
ครับ
แซ่บๆ นำกันค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ